ย้ายแล้วมัดหอม หอมที่เขาปลูกไว้อะค่ะ ไอ้ได้กู้เป็นบางส่วนแล้วค่ะ หัวก็พอใส่ได้อยู่จ้า ย้ายหัวตะมัดเสร็จ ยามมื้อเว้นของบ้านสวนค่ะจะประมาณนี้ละค่ะ สวัสดีค่ะ บายบายมื้อนี้เข้าสวนผักค่ะ ได้เวลากู้แล้วจ้ะทุกคน กู้หอมกู้กระเทียมค่ะ จะ4 โมงแลงเรายังแดดอยู่เลย หอมกระเทียมนี่ปลูกตั้งแต่เดือน ปลายเดือนตุลามั้งค่ะพอกู้แล้ว สิเข้า ป้าผักกู้ โอ้ย สิอ่อนผักกาด อันนี้พวกนี้เป็น ผักชีบ้านค่ะหอมหอม ตาแล้วว่า หอมกระเทียมแถวนี้มันพอกู้เบิดแล้วค่ะ ปีนี้หัวบ่ใหญ่ปานใดแต่ว่าก็พอใช้ได้อยู่ ปีที่แล้วหัวใหญ่ นี่เลยจ้า ที่ถอนมา หัวซ้ำนี่แหละแดงดีแต่แดงดีดี มีผักกาด เม็ดผักกาดเก็บไว้ เดี๋ยวพาไปเบิ่ง ผักกาดที่เอาส้มผักเอาคั้นส้ม เมื่อเช้า ยายแล้วมาเก็บตรงนี้ล่ะ เอาไป คั้นส้มขายค่ะ นี่เลยจ้า ผักกาดบ้าน ผักกาดหิน คั้นส้มแซ่บๆด้วยเนี่ย เอาไปกระตานึงแล้วค่ะที่เอาไปคั้นส้มขาย นี่เลยค่ะผักกาดที่เราไปเก็บมาจากแปลงค่ะย้ายเอามาคั่นเกลือไว้ค่ะแล้วก็จิใส่น้ำเข้า เฮ็ดจำนวนหลายค่ะที่เอาไปขายในหมู่บ้านนำค่ะ กิมจิอีสานเนาะจ้ะคั้นส้มผักกาด แดดแห้งแห้ง4 โมงแลงแล้ว ช่วงเช้าๆบ่มีแดดช่วง เช้าๆบดหนาว ถอนมาปัดถอนกล้าเลยยาย นี่ค่ะ
มาเด้อ ถอนผัก
ยายว่าไผบ่มีผักมาถอนผักไปกินเด้อว่าซั่นแม่นบ่ มาอีหลีเด้ นี่เลยจ้า ช่วงนี้บ่อึดผักกินค่ะหอมกระเทียม ผักกาด หอมดองกระแซ่บไว้แม่ตู่ก็มักกินเอาไปดอง เนี่ยค่ะ อึบ ปลอดสารพิษปลูกเองกินเอง นักเลงพอว่าซั่น ปลูกพอได้กินนี่แหละ เหลือกินก็ขาย นี่นะคะ หอมแดง เดี๋ยวพักกันถอนหอมกันด้วยจ้ะนะจ้ะแปลงยาวไปฮอดพุ่นนะคะ โอ้อันนี้หัวงามอยู่ค่ะ
หัว
ยายว่าอันใดต้นงามๆเดี๋ยวเอาต้นมันไปคั่นส้มก็ได้ค่ะ คั่นส้มผักบัวที่เขาเอิ้น ทาง บ้านอยู่บ้านเขาเอิ้นต้นหอมเนี่ยแต่บางที่เพิ่นเอิ้นผักบัว
ที่เพิ่นคั่นขายเพิ่นเอาหอม แค่เพิ่นบ่เอาหอมแดงคั่นด้วยนะ หอมแดงเพิ่นไม่ได้เก็บ
หอมไอ้ที่เขาขุดเอาถอนไปไม่ไหม้นะเอาไปกินกับปลาจอมหวานดีเนาะหอมมันนี่มันบ่ฉุนแฮง มาเด้อมาซอยถอนหอมนะจ๊ะ หอมจะหอม แป๊บแป๊บก็ได้ถอนแล้ว แม่ตุ่มถอนหอมอยู่ตาไปเอามันอ่อนมาให้ค่ะ มันอ่อนมันอ่อนผู้ใดมากินมันอ่อนเนี่ยอดีต เหงานึงสั่น พอแล้วว่า หัวงามงาม เดี๋ยวแม่ตุ่มพาไปเบิ่งเครือมันค่ะ เนี่ยจ้ะอันนี้คือเครือมันอ่อนเด้อค่ะแห้งหมดแล้ว ตาแล้วขุดเอาเนี่ยค่ะหมองที่เสียมอยู่นะจ้ะ ได้มาถังหน่อยนึง มันอ่อนกับจี ผู้เฒ่ามักกินเนาะมันเป็นซุยๆดี เดี๋ยวแม่ตุ่มไปถอนหอมต่อกันเด้อจ้ะ นี่เลยจ้าผลงานที่เขาถอนเดี๋ยวจะเอาไปพึ่งไว้ค่ะพึ่งลบให้มันแห้งค่อยจิมัดเก็บเนาะจ้ะ
อัน ไปส่งให้เดี๋ยวเพิ่นว่า อีดำย่องเหล็กอยู่เนาะเขาเอาไปขาย
เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราสิเอาไปพึ่งไว้บ้าน หัวงามๆ ถอนแป๊บเดียวไปย้ายสองคน ได้บักหลายเลย กระเทียมกับพ่อถอนแล้ว คลิปนี้แม่ตุ่มกับลาไปก่อนเด้อจ้า เดี๋ยวจะพากันขนหอมกลับบ้านแล้วค่ะ เอาไปพึ่งไว้บ้าน
ตามมาเร็ว
พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้า สวัสดีค่ะ